สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับทีมอัญญรินนะคะ เริ่มต้นปีแบบนี้ทัพทิมก็มีของขวัญเป็นละครสองเรื่องมาฝากทุกคนด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะสำหรับบรรยากาศการ fitting ละครนางสาวส้มหล่นค่ะ
มงลงรับต้นปีกับละครนางสาวส้มหล่นค่ายมากกว่าฝันเสิร์ฟความโรแมนติกดราม่าสุดมันค่ะ การประชันบทบาทอีกครั้งของแชป วรากรและเกรซ พัชร์สิตา การันตีความเข้มข้นด้วยฝีมือการกำกับของวีวีรภาพ ที่เคยแสดงไว้ในเวอร์ชั่นที่แล้วค่ะ เรื่องนี้แชปรับบทศิลา ทายาทเจ้าของโรงแรมเนื้อหอมเจ้าเสน่ห์ใส่สูทเท่ๆก็หล่อเนี้ยบแบบผู้บริหาร หรือจะมาแนวสบายๆชิลๆหน่อยก็เสื้อยืดแจ็คเก็ต ส่วนเกรซรับบทส้มสาวสู้ชีวิตที่โชคชะตาพาให้เธอเข้าสู่วงการนางแบบแบบหุบปับ เสื้อผ้าก็จะไต่ระดับตั้งแต่โหมดห้าวๆลุยๆแบบสาวชาวบ้าน ไปจนถึงสาวผมสั้นสไตล์สาวหวานก็จะดูแบ๊วถูกใจพระเอก ขนาดเอ่ยปากชมไม่พักเลยค่ะ
แปลกตาเป็นลุคที่เหมือนไม่เคยเห็นเกรซแบบเป็นประมาณนี้นะ มีแบบมีหน้าม้า มีผมสั้น ซึ่งก็จะเป็น
มีหน้าม้าแล้วมีน่ารักไหม
น่ารักเสมอแหละครับ ค่ายพี่วีพิต้าเขาก็แบบจัดเต็มอยู่แล้วนะ เรื่องเรื่องการแต่งตัว
เรื่องนี้มาแบบฉ่ำมากลุคกะโหลกกะลาแก่นแก่นก็จะเป็นแบบเออมัดผมแล้วก็ step เนี้ยเหมือนแบบเรียนจบแล้ว
เหมือนค่อยๆไต่ไปนะผมว่ามันก็จะน่าติดตามตรงนี้ด้วย ว่าแบบพัฒนาไปทางทางไหน
อีกหนึ่งคู่ดูแล้ว feel good ต้อง สมิตพงศ์เจ้าของรีสอร์ทสุดหรูหล่อดูดีมีระดับทุกกระเบียดนิ้ว ส่วนอ้อม อังคณามาในลุคสาวสวยเก่งครบเครื่อง แต่มีเรื่องเศร้าติดอยู่ในใจ คู่นี้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เรื่องแซวฮาๆขำๆมีมาแกล้งกันตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
นี่ขนาดเคยร่วมงานนะ ต้องยังเกรงขนาดนี้อ้อมรู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปนะ เหมือนเราเป็นคนไปโอบเขาเลยอะต้องไม่กล้าโอบอ้อม
เกรงใจครับต้องขออนุญาตก่อนครับถ้าไม่อนุญาตก็ไม่กล้าทำครับ
สีสันจี๊ดจ๊าดของเรื่องยกให้บ้านนี้ค่ะนำทีมโดยโต๊ส อัครัชและไอซ์ ณธษา ดูจากเสื้อผ้าน่าจะรู้ว่าแรงไม่เบา เสริมทัพด้วยนักแสดงระดับนางงามตัวจริงที่มาเพิ่มอรรถรสทั้งสุยพรณภา แก้มกวินตราและเตยกัญญกร งานนี้ใครจะมาคว้ามงเดี๋ยวรู้กันค่ะ รอติดตามในละครนางสาวส้มหล่น เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
ช่วงหน้าทัพทิมมีความน่ารักของยูโรและพิงพลอยจากละครสามีชั่วคืนมาฝากค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่า มันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.